สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้ๆสี่ทุ่มครับ มาดึกครับ นำข่าวมาบอกอสมระวัง หกโรคช่วงฤดูฝน ชมและฟังรายละเอียดครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ข่าว S Focus วันนี้ ช่องตองพรพรหมก็นำข่าวจากเว็บไซต์ S Focus มาเล่าให้ฟังครับ เป็นข่าวที่เขาลงข่าวว่ากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมีความเป็นห่วง แล้วก็เตือนมา ให้คนไทย ระวัง หกโรค ที่น่าเป็นห่วงในช่วงฤดูฝนปีนี้ครับ รายละเอียดครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ก็คือวันนี้แหละครับ แพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรค และนายแพทย์วีรวัฒน์ มโนสุทธิ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรค ร่วมดำเนินการแถลงข่าวในหัวข้อ เข้าพรรษาสุขใจ สุขภาพไทยแข็งแรง พร้อมแนะนำประชาชนสำหรับการรับมือโรคและภัยสุขภาพ ในช่วงเข้าพรรษาปีนี้นะครับ สถานการณ์โรคในประเทศไทยนะครับ สำหรับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แนวโน้มพบผู้ป่วยลดลง โดยสายพันธุ์ที่ระบาดมากคือสายพันธุ์ เจ เอ็น วัน เค พี สอง และ เค พี สาม ตามลำดับ โดยแพร่กระจายได้ง่าย แต่ไม่ได้รุนแรงขึ้น ข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด มี จำนวนป่วยครับ มีจำนวนป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล สามหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบหก ราย ปอดอักเสบ หกร้อยแปดสิบสอง ราย ใส่ท่อช่วยหายใจ สามร้อยเก้า ราย และเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่าง เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด พบผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ ราย เสียชีวิต ห้า ราย ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด โดยเฉพาะกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีโรคเรื้อรังครับ จึงขอเน้นย้ำประชาชน ดูแลอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด หากไปในสถานที่ ปิดหรือสถานที่แออัด ควรสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆ หากมีอาการไข้ไอน้ำมูก ควรแยกตัวจากผู้อื่นและปฏิบัติตามสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่น หากไม่ดีขึ้น หนึ่งถึงสอง วันรีบไปพบแพทย์ อันนี้สถานการณ์โรคนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวัง หก โรค โรคที่หนึ่งก็คือโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เป็นข่าว วันนี้ครับ โรคที่หนึ่งโควิด สิบเก้า นะครับ โรคที่สองครับ โรคไข้หวัดใหญ่ครับ แนวโน้ม พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้น โดยสายพันธุ์ที่พบมากที่สุด เป็นสายพันธุ์ A เอช วัน เอ็น วัน สถานการณ์ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม จนถึง หก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด พบผู้ป่วย สองแสนหนึ่ง หมื่นเจ็ดร้อย สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหก ราย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเด็กเล็กและกลุ่มวัยเรียน ผู้เสียชีวิต สิบแปด ราย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม หกสิบห้า ปีขึ้นไป ขอเน้นย้ำประชาชนดูแลสุขภาพอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกันกับการป้องกันโควิด สิบเก้า และเน้นย้ำกลุ่มเสี่ยงต่อโรครุนแรงได้แก่ผู้อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หญิงตั้งครรภ์ เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี ผู้มีโรคเรื้อรัง ทาลัสซีเมีย รวมผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ โรคอ้วน ผู้พิการทางสมอง สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ สถานพยาบาลของรัฐใกล้บ้าน การเก็บการจัดกิจกรรมรวมตัวกันเป็นกลุ่มในระยะนี้ เช่นโรงเรียน ค่ายทหารควรมีการคัดกรองผู้มีอาการป่วยก่อน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเข้มงวด หากพบให้งดเข้าร่วมกิจกรรมและรีบไปพบแพทย์ อันนี้คือโรคที่สองที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็คือไข้หวัดใหญ่นะครับ โรคที่สามครับ ไข้เลือดออกครับ โรคไข้เลือดออกนะครับ ตั้งแต่หนึ่งมกราคม หกเจ็ด ถึง สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด พบผู้ป่วยแล้ว สี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย มากสุดในวัยเรียนนะครับ เสียชีวิต สี่สิบสาม ราย มักเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้มีโรคประจำตัว จึงขอเน้นย้ำมาตรการ สี่ เน้นครับ สี่ เน้น สี่ เดือนคือ เน้นเฝ้าระวังโรคและยุงพาหะ สำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สอง เน้นตอบโต้และควบคุมยุงพาหะ โดยหน่วยงานสาธารณสุขกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม เน้นการวินิจฉัยและรักษาที่รวดเร็ว สี่ เน้นการสื่อสารงดการจ่ายยา เอ็นเซด ให้แก่ กลุ่มผู้ป่วยที่สงสัยเป็นโรคไข้เลือดออก เนื่องจากอาจก่อให้เกิดอันตราย เลือดออกในทางเดินอาหารได้ และขอแนะนำให้ประชาชนทายากันยุงเพื่อป้องกันตนเองจากการถูกยุงกัด รวมถึงผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ก็ต้องทายากันยุงเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไข้เลือดออกไปสู่บุคคลในครอบครัวและชุมชนนะครับ อันนี้โรคที่สามต้องเฝ้าระวังในช่วงฤดูฝนนะครับ โรคที่สี่เห็ดพิษครับ เห็ดพิษนี่ช่วงฤดูฝนนะครับ ยังคงพบผู้ป่วยและเสียชีวิตจากการกินเห็ดพิษเป็นประจำทุกปีในทุกภาค โดยเฉพาะพื้นที่ป่าเขา ในปีนี้มีรายงานผู้ป่วย อาหารเป็นพิษจากการกินเห็ดพิษแล้ว สิบเก้า เหตุการณ์ มีผู้ป่วยรวม เจ็ดสิบเก้า ราย เสียชีวิต แปด ราย ขอเน้นย้ำประชาชน ซื้อเห็ดมาปรุงประกอบอาหารจากฟาร์มเห็ดนะครับ ให้ซื้อจากฟาร์มเห็ด หรือแหล่งที่มีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัย หลีกเลี่ยงการเก็บเห็ดหรือกินเห็ดป่าหรือเห็ดที่เกิดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนื่องจากไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นเห็ดมีพิษหรือไม่ เป็นเห็ดพิษหรือไม่ครับ และไม่ควรกินเห็ด บริเวณที่มีการใช้สารเคมี รวมถึงไม่กินเห็ดดิบ และไม่กินเห็ดร่วมกับเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ เห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บมากินครับเห็ดพิษก็ทำให้คนเสียชีวิตในช่วงฤดูฝนเยอะมากครับระมัดระวังนะครับโรคต่อไปครับโรคที่ห้าครับโรคไข้หูดับ เป็นโรคที่พบมาก ใน ในช่วงเทศกาล นะครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีการการรับประทานเนื้อหมูดิบนะครับเครื่องในและเลือดดิบ หรือสุกๆดิบๆปีสองห้าหกเจ็ดนะครับพบผู้ป่วยแล้วห้าร้อยสี่สิบเก้ารายเสียชีวิตสามสิบแปดรายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้เสียชีวิตเพิ่มสามรายจึงขอเน้นย้ำประชาชนไม่ควรรับประทานเนื้อหมูดิบเครื่องในและเลือดดิบ หรือสุกๆดิบๆหลังสัมผัสเนื้อหมูให้ล้างมือให้สะอาด และที่สำคัญต้อง ไม่ใช้เขียงมีดตะเกียบกับเนื้อหมูดิบ สุกร่วมกันนะครับควร เลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่มีมาตรฐานและรับประทาน โดยการปรุงสุกนะครับอันนี้โรคไข้หูดับนะครับโรคที่ห้าระมัดระวังด้วยนะครับ โรคที่หกครับโรคพิษสุนัขบ้านะครับปีสองห้าหกเจ็ด พบผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วสองรายนะครับปีสองห้าหกเจ็ดนี่ มีประวัติถูกสุนัขกัดมีเลือดออก เป็นสุนัขมีเจ้าของหนึ่งรายและสุนัขจรจัดหนึ่งราย และไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคนะครับ ก็เป็นโรคที่ ต้องระมัดระวังนะครับ นอกจากนี้ครับการเฝ้าระวังสถานการณ์โรคสัตว์พบว่าเริ่มมีอาการ พบโรคพิษสุนัขบ้าในโคดังนั้นขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัส สัตว์ที่ไม่ทราบประวัติฉีดวัคซีน รวมถึงหลีกเลี่ยงการ ชำแหละหรือรับประทาน สัตว์ที่ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ หากถูกสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดข่วนเลีย น้ำลายหรือเลือดกระเด็นเข้าทางตาทางปากหรือผิวหนังที่มีบาดแผล แม้แต่เพียงเล็กน้อยต้องล้าง แผลทันทีด้วยน้ำสบู่และฟอก น้ำสะอาดออกหลายครั้งนะครับเช็ดให้แห้ง ใส่ยาฆ่าเชื้อโพวิดีน หรือทิงเจอร์ไอโอดีนนอกจากนั้นรีบไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งต้องฉีดต่อเนื่องจนครบนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงสัตว์ควรพาสัตว์ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีตามสัตวแพทย์นัดหมายครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่นำมาบอกพี่น้องอสมให้รับรู้รับทราบข้อมูลนี้ เสร็จแล้วก็ ให้ ระมัดระวังหกโรคนี้ด้วยตัวตัวอสมเองก็ระวังเป็นหกโรคนี้ด้วยนะครับในช่วงฤดูฝนปีนี้และก็ บอกข่าวนี้ให้กับคนที่ท่านรักญาติพี่น้องประชาชนในในหมู่บ้านที่ท่านรับผิดชอบให้ระวังหกโรคนี้ด้วยรายละเอียดอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ข่าว เอส Focus เราจะแนบลิงก์ไว้ให้อ่าน เพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ